ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่าใคร
ใครมาแย่งซีนเราไม่ได้
ใครมาแย่งซีนเรา
ไม่มีใครสนใจผมเลย อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวันนั่นใช่วันนั้นเลยก็คือผมบอกบอกเขาว่าโอ้โหคนถ่ายรูปเยอะเลยนะอะไร ไม่ได้ครับผมอย่างนั้นไม่ต้องเข้า เดี๋ยว F เดี๋ยว เอฟ ซี ผมจะไม่เหลือแล้ว ถ้าเกิดเขามาแย่งอีกมันก็แย่เลย มีผู้ท้าชิงตำแหน่ง
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าโอเคกันหรือว่าแบบมีความสุข happy ด้วยกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่มันก็เป็น
คือมันก็เป็นเรื่องที่ดี
มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
มันนี่มีหมายที่ดีเลย
เอ อ
เป็นยังไงบ้างกับแฟนมีตที่ผ่านไป
ครับผม โอ้แฟนมีที่ผ่านมา
อบอุ่นแค่ไหน
อบอุ่นถึงอบอ้าวได้ครับผม
<laughs> ก็เราจัดเอาดอ ก็เราจัดเอาดอ
แต่ว่าแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งมวลบรรยากาศมันน่ารักมากครับคือมันมันเป็นไปอย่างที่ที่เราคาดหวังไว้ในบรรยากาศเพราะว่า
เออ
หนึ่งก็คือสถานที่ไม่ได้แบบใหญ่มากแล้วก็พอสิ่งที่เราเห็นบนเวทีกับเลี้ยงทุกคนนะมันเหมือนกับใกล้ชิดกันหมดอะไรเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่าเออ happy อบอุ่นดีอะไรเงี้ย
แฟนๆค่อนข้างจะ happy ตั้งแต่ตอนที่เปิดขายบัตรแล้วว่าราคาบัตรเลยอะไรเลยน่ารัก
ครับก็คือตั้งใจแหละคือไอ้โปรเจกต์เนี้ยคือเราตั้งตั้งตั้งใจว่าอยากจะ service แฟนคลับแล้วก็เอาเงินแฟนคลับที่ขายบัตรเนี่ยครับเราก็เอาไปร่วมทำบุญด้วยกันใช่
ไม่เป็นแฟนมีที่ไม่มีกำไรอยู่แล้วร่วมบุญอย่างเดียว
ใช่ครับก็เป็นแฟนมีตที่แบบว่าเราไม่ได้เอากำไรส่วนใหญ่จะ
มันเป็นมาตรฐานเลยนะคนอื่นเขาแบบเอ้าขนาดที่เทมาคิดคิดแค่เนี้ยเออ
จะ
เออ
จริงๆมันก็
เออ
แล้วมันก็แล้วแต่คนแหละอะไรเงี้ยแต่ว่ากับกับแฟนคลับของผมเนี่ยคือลักษณะจะเป็นประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้หมายถึงว่าคือเรารักใคร่กันพอประมาณอะไรเงี้ย
จริงๆได้มีเปิดใจกันบ้างไหมกับแฟนคลับที่ผู้โชคดีเป็นยังไงบ้าง
ประมาณนึง
ปีเนาะ
ไอ้ซีน moment นั้นน่ะซึ้งๆอ่ะ
คือจริงๆในในบรรยากาศมันก็มีแบบมีเกมให้เล่นมีอะไรให้เล่นเนี้ยแล้วก็แบบว่ามีจังหวะแบบที่แบบตั้งตั้งใจที่จะพูดคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับจริงๆแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่มันจะไปทางที่แบบว่า entertain แล้วก็ตลกมากกว่าประมาณนั้นแล้วก็
สิบปีอยู่ด้วยกันมา
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
นิยามได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ รักกันแต่ว่าอาจจะไม่ต้องบอกรักกันมากแต่รู้ว่าแบบว่าเรารักกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วเจมส์รู้สึกไงว่าเขายังรักเราจนถึงทุกวันนี้ในความที่เราเป็นเจมส์จิ
หมายถึงว่าที่เขาเขาอย่างเงี้ยเขาอยู่
เขายังรักเขายังรักเธอ
เออเขายังอยู่
แฟนแฟน
เขา
เออ
แฟน
อ๋อใช่ก็ คือคือคือจริงๆผมผมค่อนข้าง ซาบซึ้งในเรื่องนี้นะครับคือคือโอเคด้วยด้วยด้วยระยะเวลาด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอทุกอย่างมันผ่านไปแล้วจนถึงเวลาแบบครบสิบปีแล้วแล้วทุกคนยังยังรักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็คืออย่างแฟนมีตเนี้ย คือทุกคนจะได้ high touch กับผมใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะสั้นๆที่เขาจะมาพูดแล้วแบบเออแบบดีใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาคือเขาก็จะมาบอกความในใจแบบสั้นๆซึ่งซึ่งซึ่งมันน่ารักมากแล้วผมก็พยายามแบบเก็บความทรงจำนั้นไว้ไว้ไว้ทุกคนเลย
อีกคนหนึ่งที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ในงานที่แบบฮอตเหมือนกัน
ครับ
โฟม
เออเขาช่วย
ครับผม
แฟนคลับเขาช่วย
รับแขกเขาช่วยรับแขก
ถ่ายรูป
รับแขกเออ
เขาทุกคนก็ต่อแถวถ่ายรูปกับเขา
คือเขาตามมาที่หลังคือเขามาให้กำลังใจผมนั่นแหละ
เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่ทุกแฟนคลับแบบเฮ้ยรอต่อคิวถ่ายรูปอ่ะ
ผมคือตอนแรกผมไม่เห็นว่าเขาอยู่ไหนแล้วผมเห็นว่า ตอนตอนที่เสร็จงานแล้วแบบว่า
เออ
เริ่มเริ่มไฮทัชกันอะไรเงี้ยเริ่มเดินแล้วก็เห็นว่าเขายืนอยู่อยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่ดีก็เหมือนมีคนมาขอเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ต่อแถวกัน
เราเห็นภาพไหมที่แบบว่าคุณแฟนๆของเราไปต่อไทย
คือจริงๆผมผมแอบได้เห็นอยู่แป๊บหนึ่ง
อ่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปทักอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นว่า
เออ
ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่าใคร
ใครมาแย่งซีนเรา
ใครมาแย่งซีนเรา
ไม่ได้
ไม่มีใครสนใจผมเลย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับเราจะไม่เกี่ยวกันมาดีกว่า
บางคนเห็น moment แล้ว moment นี้แล้วแบบน้ำตาจะไหลว่าแบบเฮ้ยมันมีวันนี้มันน่า
เออ
อ๋อ
รักเออ
แต่ว่าคือทุกคนชื่นใจงั้นเหรอครับ
ชื่นใจไม่ไม่
อ่า
มันเป็นภาพที่เราไม่คิดนะว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้
น้ำตาเออ เออ
จริงๆเราก็ไม่ได้คิดหรอกครับคือคือคือตอนแรกก็ก็ก็คุยกันว่าแบบเออจะมาแบบช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามมาเขาติดธุระอยู่แล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะแวะมาให้กำลังใจอะไร
จริงๆเขามีความกังวลไหมว่าเขาต้องสวยเขาต้องน่ารักตลอดเวลาเพราะว่าทุกคนจะต้องต่อแถวถ่ายรูปเขามีมาบ่นไหม
อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมกลับไปถามให้ เดี๋ยวรอบหน้าผมมาบอก
หรือว่าเขาน่ารักหรือว่าเขาน่ารักอยู่แล้ว
ก็น่ารัก
แต่เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
อ่าพอเจมเห็นภาพแบบเนี้ยที่แบบเฮ้ยแฟนๆเราก็ support เขาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกยังไงสบายใจขึ้น
ชื่นใจ ก็คือจริงๆ จริงๆมันก็ชื่นใจแหละครับแต่ว่าก็คือคือคือก็โอเคหมายหมายถึงว่าคือเอ่อในที่นั้นมันเป็นที่ที่ เอ่อผมรักทุกคนอยู่แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าโอเคกันหรือว่าแบบมีความสุข happy ด้วยกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่มันก็เป็น
คือมันก็เป็นเรื่องที่ดี
มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
มีนิมิตหมายที่ดีเลย
เออ
ไม่มันทำให้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เออ
อ่าใช่ก็
ความเข้าใจมากขึ้น
ก็ อาจจะมองเป็นอย่างนั้นได้สมมติถ้าเกิดว่ามองแบบถ้าเกิดว่าภาพใหญ่ๆก็อาจจะดูคลี่คลายลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มันเหมือนเป็นก่อนก่อนที่เขาจะมาเขาแอบเครียดไหมว่าเอ้ยแบบแฟนคลับจะแบบจะจะปฏิบัติกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมีมีคุยกันไหม
ก็แล้วแต่ จริงๆเขาไม่ได้กังวลเรื่องหรือเขาอาจจะกังวลหรือเขาอาจจะไม่กังวลอันนี้คืออันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ผมฟัง
ไม่เราบอก เออ เออ
คือคือส่วนใหญ่ในคือในช่วงช่วงก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะมันมันเป็นโชว์ที่พี่เลนอยากจะทำเองแล้วมันมีเรื่องเยอะมากมายอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะกวนเขาก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่ามาแบบมามามาพูดคุยด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเขาได้บอกความรู้สึกไหมตอนที่ผ่าน moment นั้นมาแล้วที่มีแฟนๆมาขอถ่ายรูปเขาบอกเราไหมว่ามันรู้สึกยังไง
เออเดี๋ยวลองไปถามดูครับ
แซวไหมแซวไหม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาก็บอก
เราแซวเขาไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราบอกว่าแบบเฮ้ยเออเราแซวไหมเออเออ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวันนั่นใช่วันนั้นเลยก็คือผมบอกบอกเขาว่าโหคนถ่ายรูปเยอะเลยนะอะไร
อ่า อ่า
ก็แซวๆเขา
แล้วแอบดันเข้าวงการไหมเนี่ยโอ้ยมีแฟนคลับแล้วนะดันเข้าวงการแล้ว เอออันนี้ให้เขาไปแย่ง เอฟ ซี เราต่อ
ไม่ได้ครับผมอย่างนั้นไม่ต้องเข้า
อ่า
เดี๋ยว F เดี๋ยว เอฟ ซี ผมจะไม่เหลือแล้ว ถ้าเกิดเขามาแย่งอีกมันก็แย่เลย มีผู้ท้าชิงตำแหน่ง
เออ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ